สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้อยู่กับเพจบอสแพลวนะคะเพจหมอลำแพรวพราวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ จะแม่เขาศูนย์ในรถในกรุงเทพมื้อนี่ติดคักติดแน่
นอนประมาณ3 คืน
มันบ่ได้ใจเดี๋ยวคุณต่อชั่วโมงกว่า โอ้ยบอกมาละศูนย์ คุณเตอร์นอนแบบ หลับสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนนอนที่บ้านเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้นะคะงานเหรียญทุ่มนึงนะพี่น้องเด้อ
อันนี้รอบไหนนะ
171ค่ะบอส สวัสดีบอสแพรด้วยนะคะวันนี้บอสบินมานะคะ วันนี้บอสบินมา ใช้เดี่ยวมานะคะ
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
ว้า พี่โต้จะขึ้นได้แล้วนั่นอาซิม จะขึ้นได้แล้วนั่นมาหัน ซิม
แม่ไปกินเบียร์กันน่าเจิมรถ
เนอะ
ไปที่ไปทดลองขี่แล้วก็ขี่แล้วก็ซื้อเอารถนะ ต้องหน่อยว่าเฮ็ดก็จะซื้อมอเตอร์ไซค์เนาะ
ไปรอบมึงบอไปรอบมึงเอากระซื้อรถสั้น วันนี้บอสมีเซอร์ไพรส์มาก เพิ่นออกรถเด้มันนี่พี่น้องออกรถเบ้ยป้ายทะเบียนอะไรนะคะเมื่อกี้570นะคะ ปาโท บอสเอาไปใส่ปทุมเลยป่ะค่ะหรือว่าต้องขับกลับบ้านไหมหรือว่ายังไง
ใส่จะขั้นเด้อบ่มี
เอาไว้นี่เวลาได้ใช้โน่นนี่นั่น นะคะ อะไรก็ซิม
ใส่จะขั้นเด้อบ่มีรถที่ไปสัก
บวยซักผ้าหรือไปแลนใหม่เสียม โมโอ จักรยานได้ไหม
บ่ใช่เป็นหนังสืออยู่บ้านฝ่า
บอกบอสสี่มือสองมือสามก็ว่ากันไป จักรยานโอ้ยมอไซค์บอส
ใส่บ่มีรถที่ไปสักผ้าอยู่บ้านฟ้า
เดี๋ยวมื้ออื่นที่ตัวลองขับเหรอ
เลิศ
รอดออกไปก็แล้วกัน
ซาเล้งดีปะ
เออซาเล้งได้บ่หมอสมอีหลีบอสซาเล้งได้เอาซาเล้งเอาซาเล้งพ่วงข้าง เลิศ วันนี้นะคะ
เป็นตะกร้าเนาะ
วันนี้บอสละลายซับไปแล้วหลายแสนหลายล้าน นะคะ มือแรกนี่อันไม่ก็แล้วแต่ทีมงานนะคะพี่น้องอยู่หน้าหมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะบางแคเพชรเกษม81นะคะพี่น้องกรุงเทพมหานครนะคะพี่น้อง นาริตาไลฟ์รอบที่171มาแล้วนะคะเปิดมือนี้พี่น้องเบิ่งในสองมือเจ้าดูได้ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อยู่ที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนะจ๊ะพรุ่งนี้นะคะมื้อนี้มาหากอนเด้อยุ่งเทพมหานครนะพี่น้องเด้อ อาซิมก็กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะคะ น้องเพลงหลังจากที่ไปออกงานเดี่ยวมาเมื่อคืนนี้นะคะกระแสดีมากเก่งมาก เลิศ เอาจากใจนุซี่ที่ชมก็คือ ดีกว่าเมื่อ งานแรกที่เขาไปออกเนาะคูเตอร์เนาะเอาดีอีหลีเด้ ดีกว่าที่ไปงานผับงานแรกเลยจริง งานเมื่อคืนนี้ดีมากแตกต่างมากเพราะว่างานแรกน้องสิมีความประมาบ่ท่านกล้าเล่นพี่น้องแต่ว่างานเมื่อคืนนี้ก็คือแบบว่าจะหนักจะเต็มมากว่าแม่นฟ้าแฝดว่าแม่นฟ้าแฝดไม่แพ้วดิเมื่อคืนนี้ดิ อุ้ยจัดเต็มสุดฤทธิ์สุดเดช เมื่อคืนนี้นะคะที่ประทายคนเยอะมาก เป็นไงน้องเพลงรู้สึกยังไง เห็นปะ ชั่วโมงครึ่งแป๊บเดียวนะเมื่อคืน พอมันตัดพอเวลามันกระชั้นชิดเมื่อคืนนี้นะพี่น้อง ได้ตัดสคริปต์ออกด้วยเมื่อคืนนี้นะคะ เมียน ชั่วโมงครึ่งข้าวเดียว เมียนมวนแห้งพี่น้องกันหลายค่ะ คาดว่าปีหน้าเพิ่นจ้างอีกอยู่ว่าซั่น แมนค่ะปีหน้า น้องเก่งขึ้นมากทั้ง entertain การเว้าการร้องการเต้น คอยเห็นกดดันน้ำพยานโอ้ยหอบบัดไดเนาะเขาว่าทั้งเต้นทั้งร้องหอบบัดไดเนาะหลอดอยู่คุเตอร์ เกินคาดมากเมื่อคืนนี้นะคะ เขายังบอกคุเตอร์เสิร์ฟหน้านะคุเตอร์เขาว่า ซิมเขาบ่ต้องไปเมื่อคืนนี่ ซิม
ไปได้ล่ะเว้ย
คอยบ่เห็นเจ้า
เดี๋ยว
อยู่ทั้งหลัง
เอาส่งไปได้ไหม
นี่นะคะน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ เมื่อคืนนี้จัดหนักจัดเต็มอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวมือแรกรอดูมือแรกต้องจัดหนักจัดเต็มเหมือนงานเมื่อคืนนะ เต้นสุดฤทธิ์สุดเดชเด้อ ตอนนี้ครูเตอร์กำลังรังสรรค์หน้าผมเอาแบบเมื่อคืนกระเด็ดเลยครูเตอร์ยังไงเลยแบบสวยเลยพอดีเลย เนาะ ผมทำไม่ยากด้วยแล้วทำแล้วสวยด้วยอย่างนี้นะแล้วก็ป้าได้กินแบบหลายทีมงานนะคะ หลังเวทีนะคะ ฝ่ามาด้วยพี่น้องเด้อเล่นเร็วเลยมื้อนี้1 ทุ่ม 1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนถ้าไม่มีใครร้องเรียนก็อาจจะถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะอันนี้เป็นเวลาที่ชัดเจนนะคะสวัสดีน้องน้ำตาล น้องน้ำตาลหวานน้อยแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วอ่ะ เอาไปสัมภาษณ์หน่อยเร็วไม่ได้คุยกันนานแล้ว เดี๋ยวทำผมใส่ผมปลอมบ่ อ่ะ <laughs> ก็ว่าละก็ให้เพิ่มความยาวไง ให้พีชหรอ <laughs> กินข้าวหรือยัง วันนี้คิ้วแปลกอ่ะ
ไม่สวยหรอ
มันแปลกมันสีน้ำตาล แปลกไหม
สวยนะ
เป็นแปลกๆดี
แบบนี้มาประมาณ
ใช่ไหม
เราไม่ได้เจอกันสักทีไง
ใช่
นี่ก็เลยแบบไม่แต่ว่า
คืนนี้นะคะมาให้กำลังใจทีมงานเราได้นะคะเดี๋ยวน้ำตาล จะร้องเพลงสิ้นตอนหน่อยฟัง
เพราะวันนี้ FC มาเยอะมากพี่
ใช่ไหม
แล้วมีคนโพสต์ในกลุ่มเราเลยว่าวันนี้สาวโรงงานเย็บผ้าจะไปดูน้องน้ำตาลหมดโรงงานมาสั่ง ได้ยินไหมนี่พี่นุช
ฮะ อะไรนะ
เขาบอกว่า เขามาไม่ในกลุ่มเราในกลุ่มปิดเราเขาบอกว่าวันนี้สาวโรงงานจะไปดูน้องน้ำตาลหมดโรงงาน
ใช่ไหม
เป็น
ว้าที่แน่นอนเหรอวะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวบอส
พี่แพรวด้วยนะคะ
นี่ ออกรถ
ขอไปนั่งด้วยหน่อยนะ
นั่งหนูก็นั่งกลับคืนนี้ไง ได้อยู่ ไปไหมล่ะ
พรุ่งนี้กับ
เมื่อคืนหิวมากมากินได้นิดเดียวพี่กินได้นิดเดียวเมื่อคืน มันหิวหิวเกินไปมั้ง
วันนี้
ไปไหมโอเค
ตีน้อยกันนะคะ
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูบอส check sound นะคะ อ้วนอ้วน อะไร ฝากด้วยนะคะคืนนี้ในตาไหลรอบที่171นะคะ
ไอ้จะต้องรึมาแล้วบ่ได้ขอรึตาข้าขี้กา เสียแหงดวงตา สีมือมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป๊าด
สี
เอฟซีเขามานั่งรอแล้ว เดินดีแห้งพี่น้องลานปูนเด้อลานปูนมื่อนี้เด้อลานปูนนะคะ แบบดี เดินดีมาก
อีกจะเพลงไหนจ้ะไม่เป็นสั่น
บอส เพลงอย่างดี
เพลงอะไรดูสิ
โอ้ยเพลงอย่างดี สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังให้ฟังเนี่ย
โอ้ย
ไปกินหมูแฮมสุกี้
สาวกาฬสินธุ์สิบบังก็ยังจื้อได้เนาะ
ไอ้ ไปกินหมูแฮมสุกี้
อ่ะมือไปใส่มือเนาะ ชลบุรี คือผมมีเพลงชลบุรีที่บ่ได้แต่งชลบุรีติบัดนี้
<laughs>
เอารักพังมังสามหมอก็ได้ค่ะ
อันนี้บอส เออเลิศบอสเลิศ
รักพังมังสามหมอ
มันหลายเพลงแห้ง
พิธีกรสแตนบายนะคะวันนี้ขอบคุณพ่อแดงใจแซ่
หลายเพลงแห้งพี่น้องที่บอสร้อง เพลงแม่จินนะคะ
ทักทาย FC ที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะคะ
คนกำลัง check sound นะคะ
รักษาของเราในตอนรัก ไปธรรมชาติตะวัน นาทีเดือนเดียวยังมันสมอง